ฝนอาจจะตกทุกเดือนเดือนละครั้งช่วงตัดอ้อยนั้น ถ้าเราไปใช้รถตัดที่หนักทั้งหมดจะลงยากครับแล้วก็มีรถล้อแท็กแล้วก็รถกระเช้าแบบผมคุยกับทางหัวหน้ายุทธไปแล้วว่ากับทางหัวหน้ามนไปแล้วว่าเขตสองก็เขตเวียด
โอ้
ต้องมีรถกระเช้าด้วยนะครับรถกระเช้านี่เวลาฝนตก มันอาจจะไม่หนักมากแต่เราสามารถเอากระเช้าใส่อ้อยมาเท แต่จะต้องเท่าตัวนะครับครับถึงจะพอ แต่แรงงานคนก็ตัดได้เหมือนเดิมนะครับใครตัดสดอันนี้ก็ไม่ว่ากันนะเพราะว่า เราก็เลยผูกพันกับคนงานอยู่แล้วนะครับเอามาทั้งทำอ้อยทำมันอะไรของเราแล้วก็เอาหลักบ้านเดิมเลยว่าหลักการคือต้องตัดสดนะครับได้เข้ามันก็จะไม่แรงแต่ถ้าเราไปเนี่ยบางคนกลัวไฟเนี่ยถ้าอ้อยโตเนี่ยไฟเข้าก็จะเสีย แต่ถ้าเราคลุกแล้วเนี่ย มันก็จะไม่มันจะไหม้แต่เบานะครับถ้าเราคลุกแต่ถ้าคลุกสองครั้งอะไรอาจจะดีนะครับแล้วนี่ก็สาธิตวิธีการให้ดูนะครับว่า
ตอนนี้ก็คือ รอการสาธิต รอการสาธิตเครื่องจักรค่ะ
คลุกได้ไหมคลุกใบกับดินได้ไหม
เพิ่นก็มีเครื่องจักรมามาจากหลายที่เพิ่น
โดยเฉพาะ อ้อยลำที่ใบเยอะนะเขาบอกว่าเมื่อวานนี้ไปสาธิตเขตหนึ่งเขาบอกคลุกได้เนียน
มาให้เรารับชม
แต่ว่าถ้าอ้อยตัดอ้อยลำนะคลุกได้อ้อยรถตัดไม่มีปัญหานะครับเพราะใบมันถูกสับมาแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นเครื่องมือตัวหนึ่งที่มาช่วยบอกว่ารองรับว่าตัดสดแล้วจัดการใบยังไงนะครับตัวนี้ก็ก็ตัวสำคัญอีกตัวหนึ่งนะครับ อันนี้เรื่องของ โรงงานนะครับโรงงานตอนนี้ก็ วันที่แปดนะที่เราจะมีการเงินโอนเงินอ้อยสดนะครับของบริอะไรวะเนี่ยครับ
อ๋อ
ของผ่านฝรั่งเศสที่บ้าน
โอนโอนเงินช่วยเหลือนี่
โอเค
วันที่แปดแปดเมษาติ
เยอะ คือถาม ถามว่าทำไมมันได้น้อยมีใครรู้ไหมครับ
ทำไมได้น้อยคะ
พี่แมนรู้ไหม ใช่ คือโรงงานไหนที่ตัดอ้อยไปบางโรงงานได้ห้าสิบตังค์ก็มีนะแต่ว่ากลางก็ตัดอ้อยสดกันหมดอ่ะเขาได้ห้าสิบตังค์เมื่อก่อนบ้านเราเนี่ยได้ยี่สิบสามสิบบาทอ้อยไฟเราเยอะ เพราะว่าเขาจะหักอ้อยไฟตันละสามสิบบาทเนี่ยตอนเราส่งอ้อยเลยหักเอาไว้ให้พวกอ้อยสดแต่ปีนี้ล่ะอ้อยไฟของคลองบุรีมันน้อยคลองบุรีเนี่ยอ้อยสดแปดสิบหกเปอร์เซ็นต์นะ
อ๋อ
ของบุรีเราเป็นอ้อยไฟแค่สิบสี่เปอร์เซ็นต์
ที่เราได้น้อยเพราะว่าเขาเขาหักจากการตัดอ้อยไฟ
ถือว่ามากประวัติศาสตร์คอนบุรีนะ
ได้น้อย
ระดับประเทศนะแค่แปดสิบสี่นะครับของเราเนี่ยแปดสิบหกเลย
เพราะว่าเราตัดอ้อยสดหลาย เราตัดไอ้อ้อยสดหลายเขาเลยหักมาให้เราน้อย
ครับสี่บาทต่อตันครับถ้าใครส่งอ้อยร้อยตันก็ สี่ร้อยใช่ไหม
ถ้าถ้าจั่งเป็นที่เราตัดอ้อยไฟหลายเราจั่งค่อยสิได้หลาย
นะครับปุ๋ยได้ครึ่งกระสอบอะ ปุ๋ย แต่
เพราะว่าเขาสิหักมาให้อ้อยสด
ให้เราคิดอย่างนี้นะครับว่าการตัดสดได้มากกว่าที่ เราคิดอีกนะว่ามันมันมันจะไม่ได้เพราะเมื่อก่อนก็สิบยี่สิบบาท ลองคิดสภาพแบบนี้นะครับเนี่ยถ้าไหวแบบนี้นะ ยี่สิบปี ดีไหมครับเนี่ยถ้าไปไปวันนี้ได้ยี่สิบปีดีไหมคิดว่าดีไหม
ดีเป็นปุ๋ยพร้อม
กับเผายี่สิบปีเหมือนกันเผาทุกปีทุกปียี่สิบปีดีไหม
มันก็ดีอยู่ถ้าเราถ้าถ้ารถตัดให้เราได้อะ
โอ้ย แสดงว่า ยังโอเคอยู่นะตามนโยบายของเราคือต้องฝึกเพื่อรักษา คุณภาพของดินนะครับแล้วก็ไม่เสื่อมนะ ถามว่า ไฟถ้ามันเข้าโดยโดยที่เราไม่ตั้งใจอันนี้ก็ก็พอรับได้นะแต่ว่าไม่อยากให้จุดนะเหมือนเราไปเผาในเราทิ้งเองเนี่ย ไม่อยากไม่อยากให้ทำอย่างนั้นนะหาวิธีการนะครับบางคนอาจจะใช้พวกยูเรียผสมน้ำนะหมักไว้สัก สองสามวันนะยูเรียผสมน้ำนะครับฉีดเนี่ยย่อยสลายหมดเลยนะ ใบอ้อยพวกนี้จะย่อยสลายหมดเลยใช้ยูเรียอย่างเดียวนะผสมกับน้ำหมักครับฉีด ฉีดก็ได้ครับนี่ก็ย่อยสลายเป็นปุ๋ยได้อีกนะครับ
อ๋อการย่อยสลายก็คือเอา
มันมีวิธีการเยอะนะครับแล้วก็เราต้อง
เอายูเรียผสมน้ำแล้วก็ฉีด
ต้องหาวิธีการอ่ะในการที่อยู่กับเรื่องของนโยบายรัฐเรื่องของ
ฉีดพ่นอยู่ ใบอ้อยเนาะเพิ่นว่าเอาใบอ้อยที่เราตัดด้วยด้วยรถ
อะไรล่ะไม่กระทบกับสิ่งแวดล้อมไม่กระทบกับคนอื่นอ่ะทำอ้อยต้องไม่กระทบคนอื่นครับ
ที่เราตัดด้วยรถที่อยู่ในใบที่เราบ่ต้องเผา
โอเค วันที่แปดโอนแล้วนะ ใช่ไหม ธกสเออลืมลืมลืมต้องบอก
เงินช่วยเหลือ เงินช่วยเหลือชาวไร่อ้อยวันที่แปดโอน
ธกส อันนี้คือเงินของระบบอ้อยเรานะครับ
ระบบอ้อย
ที่หักอ้อยไปคือระบบอ้อยเขาจ่ายอยู่แล้วเป็นกฎหมาย
แต่ได้น้อย
ไม่เกี่ยวกับ
ได้ตันละสี่บาท
ปีที่แล้วที่ยังไม่ได้ไม่เกี่ยวกับเงินรัฐบาลร้อยยี่สิบบาทนะไม่เกี่ยวนะ อันนี้คือเงินตรงนี้มันได้อยู่แล้ว
อ๋ออันนี้เป็นเงินเงินรัฐบาลต่างหาก
เราก็ต้องรออีกรอตั้งแต่ปีที่แล้วจนปีนี้ยังไม่ได้เลยร้อยสิบบาทก็ต้องรออีกแล้วแต่ตัวนี้ได้ทุกปีแน่นอนเพราะว่ามันเป็นตามระบบพรบอ้อยเขียนเอาไว้ว่าต้องหักอ้อยไฟมาจ่ายอ้อยสดอันนี้ได้อยู่แล้ว
วันนี้เรามาที่กิจกรรมบำรุงต่อ
อ้อยตอสำคัญไหม ตอสำคัญไหม เราทำอ้อยเราอยากได้อะไรครับ อ่าเมื่อกี้ชัด
<laughs>
ได้เงินนะครับเงินเกี้ยว เงินเกี้ยวแปลว่านี่เอาไหม เอาดิเอาดิเอาต้องเอาไว้ก่อน
เป็นเครื่องผ่ากอนะครับ ก็ต้องขอบคุณเจ้าของเครื่องแล้วก็เจ้าของรถนะครับวันนี้เอามาให้ยืม
กินไส้มัน
นี่นี่ นะครับก็จะมีสวิตช์อยู่หน้ารถหน้าตาแบบนี้เราก็จะกดเปิด
โอ้ยเตรียมโฮมพร้อมเด้อ
เดี๋ยวสวิตช์
อ๋อ
เปิดสวิตช์เอา
นี่
แต่ถ้าจับก็
มีแบบ
ปิดสวิตช์แค่นี้
อันนี้เป็นรถพากอ
ตัวนี้จะมีวาล์วอยู่นะครับเป็นตัววาล์วตัวนี้ก็ควบคุมการเปิด
รถพากอแบบทั้งน้ำฝังน้ำ
คนขับก็อยู่หน้ารถเลยเปิดปิดเอาผ่านหน้ารถไม่ต้องลงมาเปิด
น้ำแล้วก็ยาปุ๋ย
นะครับ
มีการฝังยาพร้อม
วิธีการผ่ากอมันมีสองอย่าง นะครับถ้าถ้าแบบนี้เขาเรียกว่าผ่าใส่น้ำนะครับส่วนอีกแบบหนึ่งก็คือถ้าเรามีน้ำหยดเราตั้งใจว่าเราจะวางน้ำหยด
ปลูกใส่น้ำพร้อมไม่ดีเว้ย
เราถ่ายแค่
ฮะ
ไม่ต้องใส่น้
ปลูกใส่น้ำพร้อมไหม
เออ
ำถ่ายแค่นี้ข้อดี
แต่ว่า
ปลูกใส่น้ำพร้อม
คืออะไร
แต่ว่าอันนี้เขาแค่ให้ปุ๋ยมันละลาย
ถ้าใส่น้ำในวันหนึ่งได้แค่อะไร
ยาน้ำนี่คือแบบแบบแบบยาได้เลย
แต่ถ้าถ่ายแค่สามสิบมันลงในรถนี่
นี่เพิ่นผสมยาพร้อมผสมยากัน
ถ้าเรามี
ผสมยาฆ่าหนอนใน
อะไรแต่ว่า
ในถังบ่
ไม่ใส่หลายเลย
อ๋อสองถังนี่ใส่ยาฆ่าหนอน
ส่วนความลึกในการผ่ากอเนี่ยเราจะความลึกอยู่ที่ประมาณสักสิบห้าเซน
ห้าถึงยี่สิบ
สิบห้าเซนก็จะถึงที่เราปลูกอ้อยเนาะ
อ๋อความลึก
ถึงเง่าเง่าอ้อยเลยผ่ากลางเง่าเลย
ความลึกผ่ากอสิบห้าเซน
นะครับช่วงเวลาในการผ่าจริงๆอย่างที่บอกว่าหลังตัดอ้อยเสร็จ เร็วที่สุดถ้าเห็นทิว
อืมผ่าหลังตัดอ้อยเสร็จประมาณเจ็ด
เราจะไม่หลงเนี่ย
แม่น
วัน
ทิวที่เราจะไม่หลงอ่ะเราวิ่งได้เลย
ถ้าเห็นคิ้วอ้อยอ้อย อันนี้ที่วันเกิดหลายมันสิถึงยอดอ้อยที่นี่เนาะ
นะครับ วิ่งถ้าเราจะผ่าโดยที่เราใส่น้ำก็วิ่งให้ช้าหน่อยเพื่อต้องการให้น้ำมันขึ้น
คันพอตะฟังตัดเสร็จกำลังแตกพอเห็นคิ้วร่องอ้อย
แมน
แต่ว่าวิธีการผ่ากอถ้าเราใส่น้ำเนี่ย
พอดีเลย
สำคัญคือหน้าดินจะต้องแห้งแห้งเลย แล้วความชื้นกับปุ๋ยต้องไปอยู่ข้างล่าง เพื่อละลายปุ๋ย
ปินปิดให้กูเนี่ย
นะครับแต่บอกก่อนว่าน้ำตรงนี้มันเป็นน้ำสำหรับ ใช่ใช่ใช้ได้ ผมก็ใช้ครับใช้ได้
นี่
เราจะผ่ากอก่อนที่จะขึ้นไป
อันนี้มาชมรถผ่ากอเด้อพี่น้อง
เดี๋ยวเครื่องตัวที่สองเตรียมเลยครับคลุกไป
เพิ่นสาธิตการผ่ากอให้ให้ดูการผ่ากอเนี่ยก็สิดีคือเพิ่นสิเป็นการฝังปุ๋ย
อันนี้ก็เป็นเครื่องตัวที่สอง นะครับเครื่องคลุกใบอ้อย
แล้วก็ฝังยาบ่ให้สมมุติว่าเป็นเป็นหนอน
หลายๆคนอาจจะ
หนอนกอหนอนหยังสิเนาะเพิ่นสิฝังปุ๋ยไปพร้อมแล้วก็ให้น้ำไปพร้อมแล้วก็ใส่ปุ๋ยไปด้วย
ปุ๋ยลงอยู่
สำหรับการ ผ่ากอรถผ่ากอ ต่อไปก็เป็นรถ อันนี้ อันนี้คือรถที่อย่างนะ
นะครับอันนี้เครื่องคลุกใบครับ
เนี่ย อ๋อ อันนี้เป็นเครื่องคลุกใบ
ครับ คือใบนี่ขันเขาปล่อยไว้กับพื้นเนี่ยบ่ดินผมนี่คือ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เป็น เดือนหรือสองเดือนหรือสามเดือนว่าสิมัน
จังก่อย
ไอ้นี่ถ้าว่ากันตัวนี้เข้าไปปุ๊บ
สิ
ประมาณเดือนหนึ่งมันจะย่อยสลายเลยครับ เป็นปุ๋ย
อ๋อเพราะว่าเขาไถไถคลุกคลุกใส่ดินไว้
แม่นครับ แม่นครับ
อ๋อ
แล้วก็กันไฟล่ามอีกแปลงเฮา
จ้ะ
ครับกันเฮาไว้ใบครับ
อ๋อ
เป็นการเติมอินทรีย์วัตถุให้ดินเรา
เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไป
ที่เราปล่อยแล้ว
อันนี้เป็นการไถคลุกใบ
แล้วทำให้ดินโป่งอย่างที่อาจารย์บอกว่าคือเราใช้ดินไปทุกปีแล้วดินมันก็แย่ลงแย่ลงแย่ลงถ้าเรา ไปเนี่ยก็เป็นการเติม ไปเนี่ยเขาจะพูนโคลนไปด้วย หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินเรื่องการพูนโคลนเราพูนโคลนทำไมเพราะว่าอย่างที่เราบอกว่าอากาศเนี่ยมันร้อนมาก
อันนี้เป็นการไถ
พออากาศร้อนเนี่ยดินมันยิ่งร้อน
ไถคลุกใบ
นะครับพอดินร้อนเนี่ยมันต้องการการที่เราควรเพื่อเติมออกซิเจนให้ดินทำให้ดินไม่ร้อนแล้วก็เป็นการพูนโคลนด้วยเพื่อเอาใบกับดิน มากันความร้อนให้อ้อยเรานะครับก็เป็นการสร้างประโยชน์เอาใบมาทำให้เกิดประโยชน์กับดิน
อืม
กับอ้อย
ใบก็จะ
นะครับแล้วก็กันไฟไปในตัวด้วย
กลายเป็นปุ๋ยอ้อยด้วย
เดี๋ยวลองเลยครับ
กันไฟลามพร้อม
เอาเลยครับ แปลงนี้ก็คนรถตัดเนาะไม่ได้เก็บใบไม่ได้อะไรนะครับ
อันนี้ทดลอง
นะครับ
นี่ ส่วนตัวนี้ก็เป็นตัว
พี่ยกเครื่องไว้ก่อน ยกห่างไว้ก่อน
ตัวฝังปุ๋ย แม่นปะ
ยกยกห่างไว้ก่อนนะพี่
ยกหางนะครับ ยกหางขึ้นเลย
ตัวนี้ก็คือเครื่อง เอ็ม พีไอ
เออ
ซี อาร์ บี นะครับเป็นตัวตัวที่ได้รางวัลด้วย นะครับ ตัวนี้จริงๆแปลงที่ไม่ได้คลุกใบไว้ใบก็ใช้ได้ เพราะว่ามีการตัดใบให้ นะครับ ใช้ได้เหมือนกันแต่ว่าตัวนี้สังเกตหลักๆ
อืม อันนี้
คือตัวล้อหนามก็จะกว้าง นะครับกว้างเพื่ออะไร เพราะว่าเล็บเขาจะกว้างสังเกตตัวเล็บด้านหน้า ถ้าลองมาดูเล็บ นะครับ เล็บเขาจะกว้างกว่าตัว ระเบิดดานทั่วไป แล้วก็ตัวฝังปุ๋ยทั่วไปนะครับ กว้างแค่ไหนก็กว้างประมาณเจ็ดสิบเซน นะครับ เวลาระเบิดดานจริงเนี่ยมันจะได้เกือบเมตรเลย สนิท
สำหรับวันนี้ช่องฮักฐาคนปะคำก็ขอฝากไว้แค่นี้นะคะ
ถ้าเป็นดินเหนียว นะครับ บ้านใครเป็นดินเหนียวแล้วฝังปุ๋ยเสร็จปิดไม่สนิทแนะนำเลยเอารถไถตัวเปล่ามาวิ่งย่ำ
เรามาดูแปลงสาธิต แปลงสาธิตการ
เป็นการครับช่วยให้
ฝังปุ๋ย
เก็บความชื้นได้เก็บปุ๋ยได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นเทคนิค
การฝังปุ๋ยการ
ย่ำก็ตัด
ผ่ากอ
นะครับ ก็สำหรับการบำรุงตอที่ใช้รถตัดอ้อยนะครับก็กิจกรรมประมาณนี้นะครับ
แล้วก็บำรุงตอ